สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้นะครับ วันที่ 6 นะครับ เดือน 2 นะครับ 2565 แล้วนะครับ พาเพื่อนๆมาชมไก่ชนนะครับ รุ่นที่ผมเคย เพาะนะครับ เป็นรุ่นชุดแรกๆนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้โตแล้วนะครับผมอายุประมาณสัก 3 เดือนครึ่งนะครับ 3 เดือนครึ่งแล้วนะครับ แข้งขายืดยาวแล้วนะครับซูมให้ดูนะครับ ให้เพื่อนๆดูนะครับ เห็นไหมครับ ไก่ช่วง 3 เดือนนะครับ เขาจะเริ่มยืดขานะครับ ตอนนี้ต้องบอกเพื่อนๆก่อนว่า ผมก็กลับมาให้อาหารเป็นอาหารลูกไก่นะครับ ผสมกับ ข้าวเปลือกนะครับ ตอนนี้ไม่ได้ให้อาหาร ไก่แบบเม็ดที่เป็นไก่รุ่นโปรตีน 14 แล้วนะครับผม เพราะว่าช่วงนี้ไก่อยู่ในช่วงเจริญเติบโตนะครับ แล้วก็ ต้องการ คุณค่าทางอาหารที่สูงนะครับ แต่เนื่องจากถ้าเราให้อาหารที่เป็นสำเร็จรูปอย่างเดียวเนี่ยมันจะเปลืองเงินเยอะนะครับ ก็ลดต้นทุนด้วยการให้ข้าวเปลือกไปนะครับ แต่พอเราให้ข้าวเปลือกไปปุ๊บเนี่ย ก็ทำให้คุณค่าทางอาหารไม่เพียงพออีกนะครับผมก็เลยต้องกลับมาแก้ปัญหานี้ด้วยการให้ข้าวเปลือกผสมกับอาหารลูกไก่นะครับ เพื่อให้ได้ส่วนผสมคุณค่าทางอาหารจากอาหารลูกไก่นะครับ แล้วก็ให้ได้ข้าวเปลือกที่ทำให้ อยู่ท้องนะครับ ย่อยช้านะครับทำให้ได้ไก่สามารถใช้ อาหารนะครับ หรือว่าใช้ อาหารสำเร็จรูปเนี่ยได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนะครับ ไม่ย่อยหรือถ่ายมูลไปซะก่อนนะครับผม คลิปนี้ก็จะมาอธิบายเรื่อง การใช้ยาด้วยนะครับ พอดีถ้าเพื่อนๆจำได้คลิปไก่ชนล่าสุดนะครับ ผมได้ บอกว่าไก่ผมป่วยอยู่นะครับ ตอนนั้นนะครับเมื่อประมาณสัก1 เดือนที่แล้วนะครับผม ป่วยแล้วผมก็ให้ยาปฏิชีวนะไปนะครับ แล้วก็พอ1 สัปดาห์หลังจากนั้นไก่ก็หายป่วยนะครับ แต่ผมถ่ายคลิปไว้แล้วลบไปเฉยเลยครับ ลืมลงให้เพื่อนๆชมนะครับ ว่าวิธีการรักษาของผมนั้นใช้วิธีการแบบไหนนะครับผม ก็เลยจะมาถ่ายให้เพื่อนๆชมกันในคลิปนี้นะครับผม นี่นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ก็อันดับแรกเลยนะครับ ยาที่ผมใช้ก็เป็นยาตัวนี้เลยนะครับ ปึ๊บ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 นะครับ ฟาโมซินนะครับผม สปอนเซอร์ต้องเข้าแล้วนะครับงานนี้ <laughs> แซวเล่นเฉยๆนะครับผม อันนี้คือใช้ดีจริงนะครับ ก็เลยเอามาบอกต่อนะครับ ก็ผสมให้กับน้ำนะครับ ให้ไก่กินนะครับ 7 วันนะครับผมให้ 7 วันเลยนะครับผม ก็ผสมแค่น้ำเปลี่ยนสีหน่อยๆนะครับผม ตอนนั้นไก่ตาเป็นฟองนะครับเนื่องจากว่าไก่เป็นหวัดแล้วพอไก่เป็นหวัดเนี่ยเขาหายใจไม่ออกนะครับผมเขาก็จะทำให้เกิดอาการอั้นนะครับแล้วโพรงจมูกกับโพรงตาของไก่นะครับเขาเป็นโพรงเดียวกันนะครับก็เลยทำให้ตาเกิดฟองนะครับสภาพตอนนั้นย่ำแย่เลยครับผม แต่หลังจากให้ยาแล้วนะครับก็ หายทุกตัวนะครับ 100% นะครับผมหาย 100% นะครับสำหรับของผมนะครับ แต่มีเทคนิคอีกเทคนิคหนึ่งนะครับผมก็คือ ตัวที่ป่วยเยอะๆนะครับที่สภาพย่ำแย่เลยนะครับ ผมก็จะตามด้วยตัวนี้ครับหยดให้นะครับ ไม่โฟกัสนะครับ โฟกัสสิครับโฟกัสหน่อย เดี๋ยวเพื่อนๆไม่เห็น นะมันไม่โฟกัสนะครับเอาใหม่นะครับ โอเคนี่เลยซุปเปอร์กรีนนะครับผม ซุปเปอร์กรีนตัวนี้ก็เป็นซุปเปอร์กรีนพัดนะครับจะเข้มข้นกว่านะครับ ก็หยดใส่ปากนะครับ 2-3 หยดนะครับแต่อาการหนักนี่ตัวไหนหนักมากๆนี่ ผมให้ถึง5หยดเลยนะครับผม วิธีการใช้ซุปเปอร์กรีนนะครับก็ มีอยู่ข้างขวดนะครับแต่เทคนิคการใช้อย่างไรให้ ได้หมดขวดนะครับต้องใช้คำนี้นะครับใช้อย่างไรให้ได้หมดขวดประสบการณ์ตรงของผมเนี่ยการใช้ซุปเปอร์กรีนนี่ไม่เคยหมดขวดเลยครับ หกก่อนทุกทีครับเนื่องจากขวดเล็กน้ำหนักเบานะครับผมแล้วตัวหลอดยาเนี่ยเขาเป็นแบบบีบที่ปากนะครับอย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยวขออภัยนะครับเดี๋ยวขอเปิดหน่อย เปิดยากด้วยนะครับเนี่ยครับอย่างเงี้ยนะครับ อย่างเงี้ยนะครับเวลาบีบ ก็จะหันไปที่อาขวดหกไปแล้วเพราะขวดน้ำหนักเบานะครับ แล้วก็ทำให้เสียยาไปโดยเปล่าประโยชน์นะครับหกมากกว่าใช้นะครับก็เลยใช้เทคนิคนี้นะครับผมเอากล่องเขานะครับ นี่นะครับมาตัดนะครับ แปะไว้ข้างกรงอย่างนี้เลยนะครับ แปะไว้ตรงที่เราจะใช้งานนะครับ แล้วก็เอายาใส่อย่างนี้นะครับ เวลาบีบอย่างนี้นะครับเห็นไหมครับหยิบขึ้นมา กดลงไปดูดยาปื๊ด ขึ้น แป๊บนึงนะครับยามันใกล้จะหมดแล้วครับ อย่างเงี้ยครับ มันก็จะไม่หกเพราะว่าขวดมันขยับได้อย่างเงี้ยครับมันไม่หกเห็นไหมครับ นี่เป็นเทคนิคของผมเลยนะครับ นี่เป็นนี่ต้องเรียกได้ว่า สุดยอดวิชาอ๋อไม่ใช่นะครับเขาเรียกว่าอะไรล่ะ เทคนิคดีๆมาแบ่งปันกันนะครับผมไม่งั้นก็หกตลอดครับ เนี่ยครับแล้วก็เก็บ สมมุติไปตั้งอย่างนี้นะครับ มันคลองแคงโดนนิดนึงหกครับหกแล้วหมดแล้วหมดขวดอย่างเงี้ยนะครับผม ก็เลยใช้วิธีนี้นะครับผม ก็ มาอธิบายเรื่องการรักษาด้วยเลยนะครับเมื่อกี้นี้ แล้วก็อธิบายเรื่องการให้อาหารนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะฝากกันไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผม ยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะครับกด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผู้ถ่ายทำด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ